สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมป๋าร๊อคฅนทำเพลงทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ครับสิพาพี่น้องมาทดสอบ DBX go-Rack นะครับตามที่เคยสัญญาไว้นะครับว่าสิมาทดสอบว่าการใช้งานจริงนะครับโดยผ่านไมโครโฟนนะครับแล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพในการฆ่าเสียงหอนของ DBX go-Rack นะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ติดตามรับชมกันครับ สำหรับ DBX go-Rack นะครับ มื้อนี้นะครับจะทดสอบ สองปุ่มนี้นะครับที่ผมใส่งานจริง มี Anti Feedback กับ Compressor นะครับ ว่าจะมีผล มากหน่อยส่ำใดนะครับหรือมีผลบ่ กับการใส่ไมค์นะครับ Anti Feedback จะหอนหรือบ่หอนนะครับหรือกันได้ส่ำใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่า จะมีประสิทธิภาพสูงส่ำใดสำหรับ DBX go-Rack นะครับ มีว้อยมหาจักรนำนะครับตัวนี้นะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับซื้อมา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจาก เอ ไอ ไพศาลนครสวรรค์นะครับ ซึ่งราคาขายหน้าร้านเพิ่นขาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมเลยขอเพิ่นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วน พร้อมส่ง ได้นะครับผมขอได้ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนแต่ว่าเห็นมือสองสมือนี่นะครับ สองพัน กว่าถึง สามพัน บาทนะครับ ผมมักอยู่นะครับกับคุณภาพ แล้วก็เรื่องราคาค่อนข้างถูกแต่ประสิทธิภาพสูงสุด ตามที่นะครับหลายท่านเคยใส่ Anti Feedback ของยี่ห้ออื่นซึ่งเป็น เครื่องนะครับ Anti Feedback โดยเฉพาะเลยนะครับ Anti Feedback อย่างเดียวราคาก็ค่อนข้างสูงครับน่าจะอยู่ที่หลักหมื่นบาทแต่ตัวนี้นะครับสามารถ เฮ็ดได้นะครับ Anti Feedback เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้ กล่องบ่โฟกัสครับ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้แหละ Anti Feedback ตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ ปุ่มแรกนี่เป็นปุ่ม mute ครับซุ้มนี้ผมบ่ใส่นะครับตัวนี้จะเป็น boost นะครับ boost sub sub boost แล้วก็ตัวนี้เป็น อี คิว เข้าไปใส่อยู่ในไอ้ driver rack หรือว่า quad เอานะครับตรงนี้ หรือไปใส่ที่ อี คิว เอานะครับ จะใส่ประโยชน์แค่สองอันนี้นะครับ Anti Feedback กับ Compressor นะครับ volume เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับว่า ตั้งส่ำใดนะครับนี่หมุนไปมันก็สิเพิ่มนะครับ ผมใส่จริงอยู่ที่แปดสิบครับเพราะว่าเอาใส่ก่อน ก่อนจะเข้าไป driver rack นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่า ต่อจังไดนะครับผมจะใส่สัญญาณหนึ่งช่องนะครับ หนึ่งช่องคือ ผมจะใส่ ช่อง ด้านนี้แล้วกันนะครับ นี่ ส่วนขาออกก็ต้องใส่ช่องด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตัวนี้นะครับ นี่ครับกดลง กดลงก็จะเป็นสัญญาณไมค์ครับ กดปล่อยขึ้นก็เป็นสัญญาณไล่ครับ ซึ่งผมจะเอาไมค์เสียบตรงเขานี้นะครับ ไมค์จะเสียบตรงเขานี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เข้าไอ้เครื่องเสียงนะครับ ตรงมอนิเตอร์ข้างหลังนะครับนะเห็นป่ะครับ ผมจะเอาออกตัวนั้นนะครับ มอนิเตอร์เป็น Behringer ครับ ห้า นิ้ว มอนิเตอร์เป็นแบบ Active นะครับ มีภาคขยายในตัวเป็นลำโพงมอนิเตอร์ครับนะครับจะกดลงนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่าต่อกันยังไงแน่ครับ มาเบิ่งการเชื่อมต่อนะครับ โดยใส่ไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์แบบบ้านๆเลยนะครับ ไมค์สาย ของยี่ห้ออะไรมันลบแล้วครับซื้อยี่ห้อก็ได้ ประมาณว่าเบยอนอะไรนี่แหละครับ นี่ครับ เบเยอร์ไดนามิกนะครับ เอาไมค์บ้านๆนี่แหละไมค์สาย โดย สายข้างหนึงนะครับ ผมจะต่อเข้าระบบของมอนิเตอร์ในห้องอัดนะครับ มาเบิ่งกันนะครับว่าไมค์จะหอนบอนะครับนี่กับมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับนี่ครับมอนิเตอร์ ซึ่งผมจะต่อเข้าระบบ sound card ที่ผมใส่ในสตูดิโอนะครับ ต่อเข้านี้นะครับ สัญญาณเสียงเพื่อที่จะให้ออกมอนิเตอร์ เพื่อทดสอบนะครับ โดยผ่าน go-Rack ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เสียบไมค์ก่อนครับ สัญญาณสายสัญญาณแบบ แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไมค์ไมค์แบบบ้านๆครับเนี่ยเก่าแล้วใส่มาหลายปีแล้วครับ แต่ก็บ่ค่อยได้ใส่แล้วครับ เพราะว่าไอ้ใส่ไมค์ลอยเป็นหลักนะครับ อันดับแรกครับ เดี๋ยวผมจะต่อตรงก่อนนะครับ ว่าเอาไปจ่อลำโพงนะครับ ไมค์จะหอนบ่นะครับ ต้องทดสอบหลายๆแบบครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เชื่อมต่อไมค์นะครับ เขานี่ครับเขาเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาทดสอบกันว่าไมค์จะหอนบ่นะครับ อันนี้ต่อตรงนะครับ ยังบ่ผ่าน DBX go-Rack นะครับ ทดสอบ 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 เช็ค ทดสอบ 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 สาม สี่ ห้า ลบ ทดสอบ เช็ค เอ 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 ลบ ทดสอบ ทดสอบ โอ้ มอนิเตอร์ดีครับบ่หอนเลยครับ เช็ค เช็ค ทดสอบ ทดสอบ นี่มาแล้วครับ นี่นี่เห็นป่ะครับนี่ครับ ทดสอบ เช็ค สาม สี่ ลบ ทดสอบ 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 สาม สี่ ห้า ลบ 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 เอ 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 เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ไมค์หอน อันนี้ต่อตรงนะครับ ณ ตอนนี้ต่อตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อผ่าน DBX go-Rack กันนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ โดย ไมค์นะครับ ผมจะเอาเข้า เข้า DBX go-Rack นะครับ ใน Channel R ครับ Channel R แล้วกด กดปุ่มนี้ลงนะครับ ให้เป็นสัญญาณไมค์ ทดสอบ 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 จะเห็นว่าสัญญาณเข้าแล้วนะครับ ทดสอบ ทดสอบ อันดับแรกผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับคือปิด ปิดสองตัวนี้ไว้ครับ เราจะทดสอบว่า ไมค์จะหอนบ่นะครับ ตอนนี้สัญญาณเข้านะครับ เดี๋ยว เอาสายสัญญาณตัวนี้นะครับ มาเข้า Channel เอา ของ R นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน นะครับ เสียบแล้วนะครับ เช็คทดสอบ เดี๋ยวเปิดเสียงนะครับ ตอนนี้เสียงพีค เดี๋ยวเรามาไอ้นี่สัญญาณก่อนนะครับ ทดสอบ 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 เช็ค เอเฮ ทดสอบ เนี่ย จะเห็นว่า หอนนะครับ หอนอย่างแรงเลย แสดงว่าสัญญาณ ไอ้ สัญญาณออกไปหลายนะครับ ทดสอบ ทดสอบ เห็นชัดเจนครับว่าหอน เดี๋ยวเรามาเปิด ตัวแรกเลยนะครับ คือ ซับซินนะครับ หรือบูทไอ้คอมเพรสเซอร์นะครับว่ามันซับซิน เปิดคอมเพรสเซอร์มาใช้งานครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับ ทดสอบ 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 ตอนนี้ยังหอนอยู่นะครับ ว่าท่านเปิด anti feedback นะครับ เดี๋ยวมาเปิด anti feedback กันครับ เช็ค เช็ค ทดสอบ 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 สัญญาณค่อนข้างแห้งนะครับ เดี๋ยวผมลดลงดีกว่านะครับ ทดสอบ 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 ตอนนี้เปิด เปิด anti feedback นะครับ ทดสอบ ทดสอบ มาเบิ่ง anti feedback นะครับ อยู่ที่ เบอร์ใดนะครับ anti feedback อยู่เบอร์สองนะครับ หมุนขึ้นมาเป็นเบอร์สามลองเบิ่งนะครับ ทดสอบ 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 เสียงจะห้วนขึ้นนะครับ มีหอนนิดๆครับ โล โล ตอนนี้หายมานิดนึงครับ ตอนนี้เกือบเกือบติดปากลำโพงเลยนะครับ ทดสอบ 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 เดี๋ยวเราลองมาเปิดไอ้ปิดฟังก์ชันกันหอนนะครับ ทดสอบ ทดสอบ เช็ค ทดสอบ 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 เช็ค ทดสอบ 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 โลทดสอบ ทดสอบ สาม สี่โล ทดสอบ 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 มานิดนึงนะครับหอนนิดนึง โลเช็ค เช็ค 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 โล โล เฮ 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 ตอนนี้นะครับสัญญาณกะ ไม่ค่อยหอนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปิดเบิ่ง ทดสอบ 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 สาม สี่ ห้า ลบ ทดสอบ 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 สาม สี่ ห้า ทดสอบ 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 อีกอย่างหนึ่งนะครับ ระบบ สตูดิโอนะครับก็ ค่อนข้างดี ไมค์ก็เลยบ่ค่อยหอนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาค พี เอ ก็สิหอนหลายกว่านี้นะครับ มอนิเตอร์นะครับลำโพงมอนิเตอร์ เขาสิมีค่าเป็นแฟตนะครับ ซึ่ง สิหอนค่อนข้างยากนะครับ ลองทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ สาม สี่ ห้า ลสำหรับฟังก์ชันนะครับที่ผมเปิดใส่หนึ่งนะครับ ตรงโหมดนะครับ กดแช่ไปครับ โหมดเนี่ยผมใส่เบอร์สามนะครับ แต่ว่าปุ่มโหมดเนี่ยจะบ่ขึ้นไฟนะครับ จะบ่ขึ้นโชว์ไฟ ถ้าขึ้นโชว์ไฟ จะกลายเป็นมิวนะครับ หรือตัดเสียง ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ ใส่ไมค์นะครับผ่าน DBX go-Rack คุณภาพเสียงนะครับ ก็สิชัดเจนนะครับ มี สิบ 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 นะครับ ชัดขึ้นเนื่องจากว่าผมปรับคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์มาที่เบอร์ ยี่สิบห้า นะครับ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการทำงานคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Anti Feedback นะครับ ผมใส่เบอร์สามนะครับ ซึ่งมี สาม ระดับ ใส่เบอร์สูงสุดนะครับ จะเห็นว่า ระยะนะครับ ไมค์กับมอนิเตอร์นะครับ นะครับ อันนี้จนที่ติดแล้วนะครับ จนที่ติดแล้ว จังหอนครับ จนจะติดนะครับ การทดสอบนะครับ ไมค์ เกือบจะติดลำโพงนะครับ ถึงจะหอน แต่ว่า ออกห่างๆมาโดยปกติแล้วคนเฮานะครับ คือสิบ่ใส่ไมค์ จนเอาหูไปแนบกับลำโพงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ DBX go-Rack นะครับ โดยการใส่ไมค์เสียบเข้าต่อตรง ซึ่ง มีสัญญาณของ คอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะเป็นเพลงนะครับ เข้าในช่องไอ้แจ็ค หูน้อยๆนี่นะครับ นี่ครับดูตรงนี้ aux input นี่นะครับ ก็สามารถต่อเพลงเข้าได้ แล้วก็ control ผ่าน master นะครับ แต่ว่าไมค์นะครับจะ control แยก แต่ว่ากลับมารวมอยู่ที่ master volume คือเก่านะครับ เนี่ยท่านจะเห็นว่าเวลาผมบอกนะครับ สัญญาณไฟ สัญญาณนะครับ input นี่ จะกระพริบนะครับ ตรง sub syn แล้วก็ อี คิว นะครับก็ไปใส่ประโยชน์ ไปตั้งอยู่ที่ อี คิว ต่างหากนะครับ หรือท่านเอาแบบนี้ไปใส่งานต่อเข้าภาคขยายเลยก็ สามารถใช้ได้แบบนี้นะครับ ก็ประหยัดขึ้นไปนะครับ ใส่ต่อไมค์ได้ แล้วก็ต่อไอ้คอมได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ การใส่งาน เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปการใช้งานจริงนะครับ ในภาค พี เอ นะครับ ว่าที่ซอยได้หลายปานใด กับเจ้า DBX go-Rack นะครับ กับการกันหอนของเสียงไมค์นะครับก็ซอยได้ในระดับหนึ่งครับกับบ่แม่นว่าซอยได้เต็มที่นะครับ ถึงได้ก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับ ทดสอบ DBX go-Rack กับไมค์ธรรมดาแบบบ้านๆนี้นะครับ Beyer Dynamic นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ กดไลค์กันหลายๆ แล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์กันต่อๆไปครับ แล้วก็ฝากช่องป๋าร๊อคฅนทำเพลงนะครับ กดติดตามกันหลายๆนะครับ พี่น้อง เช่าเครื่องเสียงบ้านๆเช่าเครื่องเสียงรากหญ้าครับ ฝากป๋าร๊อคฅนทำเพลงไว้อีกหนึ่งช่องนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ครับก็สิฝากไว้เพียงเพียงเท่านี้นะครับยาวมากแล้วนะครับเฮ็ดคลิปก็สิประมาณบ่อยากให้เกินสิบกว่านาทีนะครับ เดี๋ยวเบิ่งยาวๆน่าเบื่อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าครับ ป๋าร๊อคฅนทำเพลงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คู่ความรักที่มีที่มีกันและกัน บวกกับความสัมพันธ์เยื่อใย มีแต่ความจริง